จิ้งจกจ๋าหนีข้าทำไม
จิ้งจกจ๋าหนีข้าทำไมอ่ะเรื่องมันเป็นยังไงคะ
มันเป็นอย่างงี้มันเป็นเรื่องตำนานมันเป็นเรื่องจริงนะที่เขาเล่าขานกันมา ตอนนั้นคือช้างก็อยู่มันอยู่สุรินทร์มั้งสุรินทร์แล้วจิ้งจกก็เกาะอยู่ฝาผนังแล้วก็เจอช้างแล้วเขาช้างตัวใหญ่เลย แล้วจิ้งจกก็เลยไปเกาะขาช้าง
อ่า
อ้าวมึงมาเกาะขากูทำไมมันก็เลยสะบัดจิ้งจกก็กระโดดไปกระเด็นไปเกาะผนังไม้ฝาเชื้อรามันจำไม่ได้ตอนนั้น
อ่า ไม่ฝากเชื้อละ
แล้วคราวเนี้ย ช้างจิ้งจกก็เฮ้ยมึงกระเด็นมึงมาซัดกูทำไมอ่ะอย่างนี้ต่อยกันหน่อยไหมล่ะเอาสักหน่อยอ่ะช้าง
อ่าท้ากันท้ากัน
ก็เอ้ามึงตัวใหญ่ มึงตัวเล็กขนาดนั้นมึงมาท้ากูตัวใหญ่เหรอ ช้างเลยวิ่งไล่วิ่งไล่จิ้งจกก็เลยวิ่งหนีหนีหนีขึ้นหลังคาช้างก็เลยไต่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 ขึ้นตาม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 ไต่มาไต่มาแล้วคราวเนี้ยจิ้งจกก็เลยหนีเข้าไปในหม้อ
ออยแพนกล้องหน่อย
ช้าง เฮ้ยต่อเดี๋ยวอย่าเพิ่งขัดจังหวะ
อ่า
ช้างมันก็เข้ามาในหม้อ
นี่เฝ้ารอเลยนะเนี่ยนี่เฝ้ารอเลยนะ
ใช่ จิ้งจกมันก็เลยออกมาจากหม้อด้วยช้างมันก็ออกมาจาก
ออยไม่เท่าไหร่พี่เอกอะถ่ายทำไม
ไม่เอาจริงมึงไม่สงสัยแต่แรกเลยว่าช้างเข้าไปได้ไง
มันไม่ได้ฟังมันถ่ายพี่อยู่ไอ้ออย
เออ โอเคแต่ไม่พอพีคกว่านั้น
ขอตั้งแต่แรกใหม่
อ่ะ
ตอนช็อตท้ายเลยจิ้งจกมันก็
พี่โจทำไม
เห็นกาน้ำมันก็เลยลงไปกาน้ำดูกาน้ำฮะ
อ่ะ
ช้างทำไม
ลงในกาดูในกาน้ำก่อนกาน้ำเป็นลักษณะนี้
ช้างทำไม
ช้างแม่งตามเข้าไปในกาน้ำชิบหาย ช้างมันใช้อภินิหารแบบย่อส่วนนะปั๊บเข้าไป
เข้าไปในเนี่ยนะ
แล้วคราวนี้เนี่ยเข้าตรงนี้แล้วคราวนี้จิ้งจกมันก็เลยเฮ้ยมึงเข้ามาตามปุ๊บก็หนีหนีหนีกันจิ้งจกก็เลยออกมาจากตรงรูนี้ออกมาจากปากมันปุ๊บแล้วช้างก็เลยเบียดเบียดออกมาหัวตอนแรกก็หัวก็ออกมา ปุ๊บ ตัวออกมาปุ๊บปุ๊บขาออกมาขาคือรีดๆเพราะมันเล็กไงเข้ามาว่า
นิทานหลอกเด็ก
นี่กำลังสุดตัวปุ๊บเอ้าหางมันเป็นปมห้อยติดค้างตายเลย
หลอกไม่คืน
หางมันห้อยค้างตรงนี้ตายตัวออกมาหมดแล้ว
ไม่ ไม่ เข้าไปทำไม
ที่ติดหางตาย
น่าไปสอนเด็กอนุบาลเรานิทาน
เออ
อ่ะจบแล้ว
จบแล้ว
ไอ้เนี่ยสงสารช้างที่รอด
แล้วจิ้งจก
ฮะรอดจิ้งจกรอดแต่
ไม่ สงสารกูเนี่ยไม่ได้สงสารช้าง
ช้างอ่ะ ตายห้อยปมหางมี
ตายเพราะติดตมหาง
ใช่ปมหางนิดเดียวคือออกมาได้แล้วแต่ตัวออกมาได้แล้ว
อ๋อแต่
คือพยายามรีดตัวเองออกมา
อ๋อแต่หางเล็ก
โคตรจริงจังเลย
หาง
หางเล็ก
มันแต่มันมีปมออกมานิดหนึ่งมันก็เลยออกไม่ได้มันติด
หางแต่หางเล็ก
อืม